วันนี้จะพามาตั้งเบรกนะครับ ตั้งเบรกยังไงนะครับสำหรับเครื่องซักผ้า LG เวลามาซักนะครับถ้าเวลามาซักนะครับ ถ้าเบรกมันหลวมนะครับไอ้ถังด้านบนจะหมุนตาม ทีนี้ไอ้เบรกตัวนี้ก็เบียดไม่สนิทนะครับเนี่ยครับเบรกตัวนี้เบียดไม่สนิท มันจะเกิดการเสียงดังแอดแอดแอดนะครับทีนี้ถ้าเป็นซัมซุงนะครับถ้าเบรกตัวนี้มันหลวมนะครับถังด้านบนหมุนตามนะครับ มันจะเกิดการซักติดข้างครับซักไปด้านซ้ายโล่งซักไปด้านขวาติดนะครับ เพราะฉะนั้นให้มาตั้งเบรกตรงนี้ครับ <coughs> ด้านนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 10อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เราไม่ต้องไปทำมันนะครับ เราจะมาทำด้านนี้เห็นไหมครับ ด้านนี้ ด้านนี้ก็เราก็แค่งัดครับ งัดตัวนี้ครับ ให้มันขึ้นมางัด เนี่ยครับ มันจะทำให้วงเบรกกระชับขึ้นมา แล้วก็ยึดแน่นกับแกนซักได้เลยนะครับนะครับแกนปัดหมาดได้เลยนะครับ ถังก็ไม่หมุนวนตามเสียงก็ไม่ดังเลยนะครับ ลองไปเช็คกันดูนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ ตั้งเบรก